สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนช่วงเช้าๆ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เดินสูดอากาศอีกตามเคยค่ะเพื่อนๆช่วงเช้าๆนะคะ เริ่มต้นวันใหม่อีกแล้ว เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ฝนตกอย่างแรงเลย ฝนตกแรงมากนะคะเมื่อคืนนี้ทั้งลมด้วย ชื่นใจนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าๆ เช้าวันอังคารที่ 17 กันยายนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ วันพระใหญ่ ท้องฟ้ายังครึ้มๆอยู่นะคะ วัดก็เปิดเพลงแล้ว วันนี้วันพระใหญ่ เสียงพระเปิดเพลงนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ค่าไฟมาแล้วเพื่อน ค่าไฟมาแล้วมาแล้ว แล้วก็มาเหน็บไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ วันนี้วันที่ 17ค่าไฟนะคะนี่ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งออกมาดู เสียตังค่าไฟอีกแล้ว เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างคะใครรวยบ้างนะคะเมื่อวานนี้ ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยด้วยนะคะ ถูกหวยรางวัลที่ 1นะคะ ดีใจกับทุกท่านด้วยเนาะ ส่วนเราก็ไม่ถูกเหมือนเดิมนะคะเราก็เล่นหลายใบเลยนะ เมื่อวานนี้นะคะ น่าจะอุดหนุนรัฐบาลนี่รวมทั้งหมดแล้ว5ใบนะคะ <laughs> 5ใบเลย ก็ไม่ใกล้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใกล้เลยโดนกินอีกแล้วนะคะ โดนกินประจำนะคะแต่ว่าไม่เข็ด ก็อุดหนุนรัฐบาลทุกงวดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ6 โมงแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มสางแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปวัดเลยนะคะ วันนี้วันพระใหญ่วันนี้ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าแม่ก็ไปไม่ไหวนะคะ ไปวัดไม่ไหว ก็เลยพาแม่ไปไม่ได้นะคะ ปกตินี่จะไม่พลาดนะคะ วันพระใหญ่นี่จะไม่พลาดเลยเนาะ แต่แม่ตอนนี้ไปไม่ไหวแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยไม่ได้ไปเนาะไม่มีใครอยู่กับแม่ด้วยนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ เดินไปเรื่อยกล้องก็จะไม่นิ่งนะคะเพื่อนๆเดินออกกำลังกายขานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ